นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุวันทิโตวะอาจาริยังครูปาทังอคัจฉาหิสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิภะวันตุเมวันทิโตวาตาปโสชราธระมหามุนีมหิทิโกสัพพะโสถิงพระวันตุเมอุกาสะนะโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญคุณครูบาอาจารย์มาประสิทธิข้าพเจ้าจะขอทำการอาบน้ำพุทธมนต์เทพมนต์นี้เพื่อกำจัดปัดเป่าซึ่งสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะอันตรายและอุปสรรคทั้งหลายอันบังเกิดในชะตาชีวิตและธุรกิจการงานของมนุษย์หญิงชายคู่นี้จึงขออัญเชิญครูบาอาจารย์ทั้งหลายมาประสิทธิช่วยข้าพเจ้ากระทำการณโอกาสบัดนี้ ยะถาโสอุโปสถะนรพติอาคันหาหิสมุหะเนยะสมุหะนติสมุหะคโตเสมาคตังพัทธเสมายังสมุหะนิตโพเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคลอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหาย องค์การพินทุนาทังอุปันนังพระมาสปตินามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังสีโรเมพุทธเทวันจะนราเตพระมเทวตาหัตถยังนารยะกันเจวะทะเวหัตเถจะปรเมสุราปเทเพชรูกันเจวะสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสธีภะวันตุเตสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชทิโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเมสัพพสิทธิภะวันตุเตอัตถิอุณหิสวิทโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตหิตถายตังตวังคันหายเทวเตปริวัติราชทันเทอมนุเทปาวเกพยัคเคนาเควิเตผู้เดการะมรณเนนวาสปสมามรณามุโตตเปตวากาลมิตังตัดเสวะ อานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาตุตสีลังสมาทายาธัมมังสุจริตังจเรตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตัง จินติตังปูชังธารนังวาชนังกรุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะ อายุปวัตติติสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวะมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกประวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพะทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสา ชัยสิทธิธนังลาพังโตทีภาคยังสุขังปรังสิริอายุเชวันโนจะโภคังวุฒิจะยัตสวาสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิ อาคัจฉตังโขอโปคัจฉะอาคัจฉมุมหิโอกาเสติถาหิอนัคขตังมะอะอุมะอรหังมะอะอุเชนะหังปัจฉตังโขอโปคัจฉะอาคัจฉปุอาคัจฉปะอาคัจฉนังโขอาคัจฉนังวาอาคัจฉนังหิสัพปเตวาหังโขสุนะมะพะทะนะโมพุทธายะปัจจขามิ อิติระหังทิพาจักขุงอุปาทิยานังพุทธนิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพาจักขุงอุปาทิยานังธัมมนิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพาจักขุงอุปาทิยานังสังฆนิมิตังอุปนังโหติพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสาม ด้วยนะโมพุทธายะนะมะพัทธจัพพกัสสะพุทโธโลกาวิทูวรนมะปาติหาริยังอากาสิ อิทินิมิตังทิสังเอหิมะมะเรโสโสมาเรอากาโส เทโวอิติสรโสยังคโตมามัง อาคัตเฉยยะอาคัตฉาหิทิพะจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทู พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ อ้าวเสร็จเรียบร้อยไปเปลี่ยนผ้าได้แล้ว ไม่ต้องอาบน้ำนะเปลี่ยนผ้าเฉย